สวัสดีค่ะ ชื่ออานะคะ อาก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์สีผมนะคะ ชื่อแบรนด์ฟาเกอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงาน แล้วก็ทำแบรนด์สกินแคร์ชื่อเลอสกินค่ะ ก็ได้เจอพี่พอครั้งแรกนะคะ จากการไปเรียน Chat GPT กับพี่พอค่ะ แล้วก็หลังจากไปเรียนตรงนั้นก็โดนพี่พอตกค่ะ เพราะว่าเห็นพี่พอกระบวนการในการสอนของพี่พอ แล้วก็วิธีการที่พี่พอตั้งคำถาม เวลาที่เราจะต้องกรอก prompt ลงไปใน Chat GPT อะทำให้อารู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้เนี่ยเขามีมุมมองที่แบบคิดละเอียดรอบคอบ แล้วก็มองรอบๆรอบด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็การที่ตัดสินใจมา consult personal brand กับพี่พอนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าอีกอันหนึ่งคือนอกจากจะเจอพี่พอตกในคลาสเรียนอันนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย คนนี้มีอะไรที่แบบเราอยากเรียนรู้อะไรกับเขาจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็พอไปดูรีวิวกับน้องๆ คนที่เคยมา consult ก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วน้องก็บอกว่าเนี่ยหนูมาเรียนกับพี่พอแบบแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ได้อะไรกลับมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ personal branding ต่างๆ สามารถคิดแบบเหมือนตอนนั้นเรากำลัง suffer ว่าเอ๊ะเรามีหลายเพจมีหลากหลายจังเลยเราจะใช้ชื่ออะไรดี เราแบบงงไปหมดเลย แล้วแบบว่ารีวิวน้องคือแบบมันโป๊ะเชะตรงกับสิ่งที่เราต้องการก็เลยรีบลงทะเบียนเลยค่ะวันนั้น พอได้เข้ามาแล้วนะคะ ก็คือพี่พอแบบก่อนอื่นพี่พอก็จะคุยกับเราก่อนว่าเออเราทำอะไรยังไงคือเขาพยายามที่จะ wrap up ความคิดของเราก่อนเพราะว่าตอนอามาถึงอาจจะฟุ้งมากค่ะแล้วก็ภายในระยะเวลาเอาจริงชั่วโมงครึ่งอ่ะพี่พอก็ wrap up ทุกอย่างออกมาแล้วแบบเฮ้ยพี่คิดออกมา ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อาก็เลยเหมือนแบบมีกรอบชัดเจนแล้วว่าต่อไปอ่ะ personal branding ของเราอ่ะเราจะเป็นใครเราจะทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบมัน amazing สำหรับอามากๆ ก็คือพี่พออ่ะช่วยดึงความเป็นตัวเราอ่ะออกมาในระยะเวลาอันสั้นประหนึ่งว่าแบบรู้จักกันมานานแต่จริงๆเปล่าเลยค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่พี่พอคือแบบคือเอาว่าพี่แบบเยี่ยมมากเลยแล้วคุยกับพี่คือเป็นกันเองด้วยนะไม่เครียด กินไปด้วย กินกาแฟไปด้วยคุยไปด้วยแบบนี้ค่ะ สนุกดี แล้วก็ถ้าใครอะค่ะแบบยังไม่ก้าวข้ามรู้สึกว่าแบบ suffer เหลือเกินว่าฉันจะไปทางไหนจะทำอะไรยังไงดีคือจริงๆอาแนะนำเลยว่าแบบมาคุยกับพี่พอแค่ระยะเวลา 3 ชั่วโมงอาเชื่อว่าทุกคนอาจจะได้อะไรไปแบบเยอะมากๆจริงๆเหมือนที่อาวันนี้คือแบบเปิดโลกแล้วก็คือกลับไปแล้วเราก็ต้องไปเริ่มลงมือทำทันที เพราะว่าเราอยากได้ผลลัพธ์แล้วแล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่แบบเราทำกันได้ง่าย ๆ แบบไม่ต้องไปเตรียมตัวอะไรเยอะเลยค่ะ กลับไปสามารถทำได้เลยทุกคน แล้วบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นพี่พอล่ะอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าพี่พออะเข้าใจเราโดยที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ไม่ใช่เข้าใจแค่ตัวเราด้วยนะ พี่พอสามารถเข้าใจด้วยว่าเขาคุยกับเราในแง่ที่ว่า personal branding จบปุ๊บ ช่วยเราแบบปรึกษาเราในเรื่องของธุรกิจอีก cover มากๆเลยทุกคน แล้วก็อยากแนะนำจริงๆค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงทะเบียนไม่ต้องคิดเยอะ ลงทะเบียนเรียนเถอะคุ้มจริง ๆ อันนี้พูดจากใจจริงนะคะ